เงินบริจาครับจากประชาชนจะไปตั้งพรรคพิทบูลได้ออกมาชี้แจงหรือยังครับ คือผมยังไม่รับบริจาคเลยนะ ใช่ไหมไม่ใช่ผมนะ แต่ผมคงไม่สามารถชี้แจงให้ได้ แต่ยอมรับว่ารับรู้ว่ามีการจะระดมทุน นะครับ ถ้าเกิดคนเห็นด้วย ก็ระดมทุนกันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ถ้าตั้งพรรคได้ ผมก็ ยินดีรับตำแหน่ง แต่ถ้าตั้งไม่ได้ไม่สำเร็จ คณะกรรมการก็ต้องชี้แจงให้ประชาชนว่าทำไมถึงไม่ได้ แต่ไม่ใช่มาร์กนะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้นะมีคนบริจาคขึ้นมานะเพราะมีความเชื่อว่าเงินนี้ จะนำไปตั้งพรรคเพื่อให้มาร์คพิทบูลมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับเขาถึงบริจาคเงินกันเข้ามาใช่ไหมครับ เงินจำนวนนี้นะครับ ใคร จะไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับนอกจากเอาไปตั้งพรรค พิทบูลเท่านั้นนะเพราะคนเขาบริจาคมา เพื่อให้ไปตั้งพรรคพิทบูลนะครับ เท่านั้น แต่ถ้ามันตั้งไม่สำเร็จ นะครับ ถ้าตั้งไม่สำเร็จใช่ไหม ผมจะขอให้นำเงินจำนวนนี้ ไปทำกิจการเพื่อสาธารณกุศล นะครับจะไม่เป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งจะไม่เป็นเงินของพรรคไหนพรรคหนึ่ง ถ้าตั้งไม่สำเร็จ นะครับเงินจำนวนนี้ ผมขอให้เอาไป ทำกิจการเพื่อสาธารณกุศล นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะเขามาบริจาคมาเพื่อผม ไม่ได้บริจาคมาเพื่อใคร ถ้าคิดอะไรไม่ออก เอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะอย่าลืมคนบริจาคเขาบริจาคเพื่อผม คุณจะเอาไปทำอะไรนอกเหนือจากผมไม่ได้ ผมต้องมีส่วนในการตัดสินใจ เรื่องเงินนะครับ ถ้าตั้งไปสำเร็จมีคนเอาเงินนะครับก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีสิครับ ข้อหาทุจริตไอ้เรียกช่อโกงใช่ไหม เพราะคุณบอกชัดเจนว่าคุณจะเอามาตั้งพรรค ใช่ไหมพรรคพิทบู แล้วคุณไปทำอย่างอื่น นะครับ มันจะได้ยังไงครับ